ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสองจัดพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา904หลักสูตรพื้นฐานภาคสองรุ่นที่3ประจำปี2566 วันนี้ที่สโมสรน,นายทหารสัญญาบัตรมณฑลฐานบกที่29อําเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่2อผู้อำนวยการศูรนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชฐานภาคสองเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา904หลักสูตรพื้นฐานภาคสองรุ่นที่3ประจำปี2,566 โดยมีรองผู้ราชการจังหวัดสกลน,นครผู้บัญชาการมณฑลฐานหมกที่29ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลน,นครและผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยเขต7สกลน,นครเข้าร่วมพิธีโดยทำการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่25มีนาคมถึงวันที่10เมษายน2566เมื่อจบหลักสูตร ผู้เข้าฝึกอบรมจะเข้ารับพระราชทานใบประกาศเสียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา904หลักสูตรพื้นฐานอันเป็นเครื่องแสดงความสามารถพร้อมจะทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมและประเทศชาติเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกอบรมหลักสู่จิตอาสา904เพื่อผลิตจิตอาสา904ทำหน้าที่เป็นแกนนำจิตอาสารวมสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชาติในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมรวมทั้งเป็นตัวอย่างในการปลูกฝังทัศนคติที่ดีและเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนในเรื่องความเสียสละความมีระเบียบวินยัยมีจิตสาธารณะ มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์